บทสวดอภยปริตร สวดเพื่อป้องกันอันตรายและทำให้นอนหลับฝันดี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธ ปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธ ปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธปาปะคะโหทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธ ปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธ ปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธ ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธปาปัคคโหทุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ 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 ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธปาปัคคโหทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธ ปาปัคคโหทุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสะสัทโธปาปัคคโหทุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ